มึงมึงพูดเหตุผลจริงๆมาเลยมากูกูอยากกูแบบกูไม่อยากเสียความรู้สึกไปมากกว่านี้ว่ะเธอถ้าเกิดว่ามึงอยากจะออกอะกูให้มึงออกได้อยู่แล้วกูกูเปิดโอกาสเลยคนในแก๊งคนในแฟมใครอยากออกอะไรเงี้ยกูเข้าใจเหตุผลทุกอย่างเว้ยไม่ว่าจะเป็น โอ ซี หรือว่าอยากไปใช้ชีวิตในรูปแบบอื่นไปทำตามความฝันอื่นอะไรเงี้ยกูให้โอกาสทุกคนได้หมดเลยเว้ยแต่สิ่งเดียวที่กูอยากได้คือความจริงจากปากมึงอะมึงสามารถให้แค่นี้ได้ปะวะ
ดวงมันทุกเที่ยงคืน
ทีนี้ก็ อ่าตามก็ตตามนี้แล้วกันนะครับก็คือสิบรายชื่อเดิมก็คือจะมี สาธุกะเพราโล้นลุง ลี อาใจฟูสลีปยิงฉุบอาเธอร์ อาโน ตามนี้ที่จะขึ้นแก๊งก่อนสิบคนแรกอันนี้ทุกคนโอเคใช่ไหมครับ
มีใครติดอะไรไหมครับในสิบคนนี้
ผมติดครับ
ไม่มีครับ
ติดอะไรอ่ะ
คือผม จะขอ ออกจากสูตรเตี๋ยวครับพี่
อ้าวทำไมอ่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
ผม เนื่องจาก ชีวิตในโลกภายนอกของผมตอนนี้ มันถาโถมมาก ทำให้ ผมไม่มีเวลา ทุ่มเทให้กับแก๊งผมเคยพูดไปแล้วพูดกับสาธุพูดกับทุกคนที่ประชุมว่า ถ้าผมอยู่แล้วผมไม่สามารถทำอะไรที่มันเต็มที่เพื่อแก๊งได้ ผมจะไม่อยู่ ซึ่งตอนนี้ ชีวิตข้างนอกของผมอะ มันมันเกินจะรับไหวผมไม่สามารถทุ่มเท ได้แบบที่ทุกคนเห็นที่ผ่านมาแล้วครับ ผมไม่สามารถเข้ามาฟาร์มจนถึงเช้าผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้อีกแล้ว เลย มัน ผมเลยขอตัดสินใจที่จะออกครับพี่
อ๋อก็ไปอยู่ฝั่งแฟมก็ได้ไม่เป็นไรครับแล้ววันหนึ่งที่เราพร้อมอ่ะ เราก็ค่อยกลับมาอยู่นะครับเพราะว่ามีที่ว่างให้อาเธอร์เสมอเว้ยเพราะว่าในตอนแรกจำได้ไหมอาเธอร์บอกว่าอาเธอร์เคยจะออกอยากไปสภา แล้ววันหนึ่งที่อาเธอร์มาบอกพี่ว่าเออ พี่ผมขอกลับมาอยู่ได้ไหมเพราะผมรู้สึกว่าสูตรเตี๋ยวคือ ครอบครัวผมอ่ะวันนั้นอ่ะ พี่ก็ให้โอกาสเรากลับมาอยู่แล้วแต่ว่าด้วย แล้วต่อมาในเรื่องของการขึ้น
อาเธอร์จะออกเฉย
ที่พี่ถามเราอะ ว่า เออ เราพร้อมจะไปสุดทางกับ สุดเตี๋ยวใช่ไหมเราบอกใช่ครับสุดแต่ถ้าในวันนี้เอ่อ สิ่งข้างนอกมันทำให้เรา ต้อง ติดธุระหรือไม่ไม่สามารถเต็มที่ได้งั้นก็ ไปอยู่กับแฟมได้ครับไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวรอวันที่เราพร้อมอ่ะ เราก็ มาขึ้นสล็อตแกงได้ครับเพราะพี่จะมีที่ว่างให้น้องเสมอ
ใช่ใช่
แต่พี่อยากจะพูดเรื่องหนึ่งด้วยก็คือ ปกติเวลาที่พี่ว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบ พี่ไม่ได้เกลียดน้องนะพี่แบบ เออ เห็นสนิทด้วยก็เลยแกล้งจริงๆแล้วอ่ะพี่พี่ก็เห็นมึงเป็นอยู่ในครอบครัวสุดเดี่ยวอยู่แล้วอ่ะ ใครวะ
คือ
เออ
คือ
ผมเองผมเอง
อ๋อเออนั่นแหละแล้วก็
คืออย่างนี้ครับพี่
เพราะฉะนั้น ไม่อยากให้คิดมากแล้วก็ไม่อยากให้แบบกดดันว่าแบบเออเฮ้ยแก๊งเราต้องฟาร์มหนักนะแต่คือตอนเนี้ย ที่มันเป็นอย่างเงี้ยอยากจะบอกกับทุกๆคนด้วยนะครับที่มันเป็นอย่างเงี้ยในตอนเนี้ย เพราะว่าเส้นทางเราเส้นเดียวกันแล้วฝั่งแก๊งเนี่ย เรามีเป้าหมายเดียวกันใช่เปล่าที่อยากจะขึ้นสล็อตแก๊งแล้วถ้าวันหนึ่งมันมันขึ้นได้แล้วเราใส่ชุดแล้ว วันหนึ่งเรามีทรัพยากรเพียงพอแล้วใช่ไหมครับ วันนั้นอ่ะเราอยากจะเล่นอะไรก็เล่นได้แต่ช่วงเนี้ยมันเป็นธรรมดาครับที่ทุกคนจะต้องเหนื่อยก็ต้องใช้เวลาแต่ว่าพี่เชื่อว่าทุกคนที่อยู่ในเนี้ยเราเราเห็นตรงกันว่าเราพร้อมที่จะไปสุดทางกับแก๊งสุดเตี่ยวของเรา แต่ส่วนอาเธอร์ถ้าชีวิตเอ่อ โอ ซี มันมันยุ่ง ไม่เป็นไรครับเราเป็นตัวสำรองได้แล้วก็ให้ฝั่ง
นี่ผมเองใช่ไหม
ไปอยู่ไปอยู่ฝั่งแฟมก่อนได้ครับแล้วก็
ใช่ครับผม
หรือก็จะมาอยู่อย่างนี้เหมือนเดิมก็ได้เพราะพี่อะไม่เคยกดดันน้องเลยถ้าพี่เคยบอกทุกคนเสมอนะว่าถ้าใครอ่ะ มีปัญหาแบบโอมีติด โอ ซี หรืออะไรอ่ะมาบอกทุกคนได้มาบอกพวกพี่ได้
ใช่ใช่
พวกพี่อ่ะพร้อมเข้าใจเสมอไม่เคยจะมันต้องบังคับว่าแบบเฮ้ย เราต้องมาฟาร์มแบบถึงเราจะขึ้นแก๊งแล้วเราต้องมาฟาร์มแบบหลับหูหลับตาทำให้มันเป็นงานหนักคือพี่เบื้องต้นอ่ะพี่อยากให้ทุกคนอ่ะ มาอยู่ในแก๊งนี้ในครอบครัวนี้อย่างมีความสุข พี่ไม่อยากให้ทุกคนมากดดันหรืออะไรทั้งนั้น
แต่ว่าที่อาเธอร์บอกว่าจะออกจากสูตรเตียวนี่คือออกจากทั้งแก๊งแล้วก็ family ด้วยเลยหรือเปล่าหรือว่าแค่ออกจากแก๊ง
คือ จะออก Family ด้วยครับ
อ้าวทำไมอ่ะ
เพราะอะไรครับ
ผม ไม่อยากเป็นตัวถ่วงทั้งแก๊งทั้ง Family ครับ เพราะว่า
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งพี่ขอแทรกก่อน
ผม ผมไม่ใช่
อะไรคือตัวถ่วงครับ
คือไม่ใช่อย่างนั้นพี่
ฝั่งแฟมฝั่งเอาไหนของเบ้งมานี่หน่อยของเบ้งครับ
คือ
ผมเบ้งผมเบ้ง
ว่าไงครับ
ของเบ้ง
ไปพี่
ฝั่งฝั่งแฟมมานี่เขา ซีเรียสกันหรอไม่เลยนะ
ซีเรียสเรื่องอะไรพี่เรื่องส่งตังค์หรือเรื่องส่งของหรืออะไรอย่างงี้ปะ
ไม่ ส่งตังค์นี่แทบส่งแบบอาทิตย์
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ซีเรียสเลย
อาทิตย์หนึ่งแทบเท่าไหร่นะ
ไม่ไม่ซีเรียสเลยครับสบายสบาย
ไม่ซีเรียสเลยแล้วแล้วแล้วมันจะเป็นตัวถ่วงไงครับอันนี้พี่ขอไขความข้องใจของพี่ก่อน
เออ
ไม่อาเธอร์อยากจะไปเล่นอะไรหรือเปล่า
ไม่แบบแบบแป๊บนึงทุกคนเงียบก่อนพี่ขอถามก่อนเดี๋ยวพี่คุยเอง
คือ
คืออะไรที่เป็นตัวถ่วงครับ
คือความฝันของผมเนี่ย ตอนแรกมันไม่ใช่ตอนแรกหรอกตอนนี้ด้วย คือผมอยากไป อีสปอร์ตผมพูดกับสาธุพูดว่าความฝันผมคือไป อีสปอร์ตแต่ว่า แต่ว่าด้วยเรื่อง โอ ซี ที่มันเข้ามาครับ มันทำให้ คือพี่ Family เราอ่ะ คนมันเยอะ คนเยอะจริงๆ แล้วผมก็เชื่อมั่นในตัว Family ทุกคนว่าทุกคนเนี่ยที่เข้ามาผมไว้ใจมาก ทุกคนจะสามารถนำพาสู่เตี๋ยวไปให้ถึงฝั่งฝันได้แน่ๆโดยที่
มาเออแป๊บนึงนะอาเธอร์คือแก๊งกับ
ทั้งๆที่ไม่มีผม
family ของเรา <coughs> มันแยกกัน
ใช่ใช่
คือแก๊งเนี่ย จะเป็นแนวทางที่เราทำแก๊งขึ้นมาแต่ Family พี่เคยบอกตั้งแต่วันนั้นแล้ว Family ของเราอ่ะ ก็คือเป็นครอบครัวแล้วซึ่งพอเราอยู่ณตรงนี้ที่คุยกันวันนั้นอ่ะ ทั้งหมดทั้งแก๊งและ Family อ่ะก็คือครอบครัวสุดเดี่ยวทั้งหมด
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงจะออกจากทั้ง fam ทั้งแก๊งด้วยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนทำลายความเชื่อใจของพวกเราเลยนะเว้ยเพราะว่า
อ่ะอัน อันนี้คือไม่พี่อยากรู้มันหมายความว่าอะไรไง
อันนี้ เอออันนี้กูขอพูดก่อนคือกูพูดตรงๆเลยก็คืออะกูอะให้ใจมึงมากเพราะว่าตั้งแต่เรามาทำด้วยกันน่ะก็เหมือนมึงเป็นผู้ก่อตั้งคนหนึ่งเลยนะเว้ยในการตั้งสูตรเตี๋ยวขึ้นมาแต่กูก็เคารพการตัดสินใจอยู่แล้วถ้าเกิดว่ามึงอยากจะออกจาก fam หรือว่าแบบติดธุระ โอ ซี อะไรเงี้ยกูก็พร้อมที่จะเข้าใจได้เว้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะสิ่งที่มึงกำลังทำอยู่ตอนเนี้ยมันมันก็คือพวกเราก็ยื่นโอกาสให้เราไงว่าสมมติว่าออกจากแก๊งได้ก็ไปอยู่ family ก็ได้เพราะว่าเราก็ยังอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมแต่ถ้าเกิด
อืม
มึงมีทางเลือกอื่นที่มึงอยากจะไปเดินหรือว่ามึงอยากจะไปทำอย่างอื่นที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสูตรเตี๋ยวแล้วมันก็เหมือนแบบ ทำลาย ความรู้สึกกับจิตใจของพวกกูเหมือนกันอะ
คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยมันจะไม่ทำลายเลยเว้ย คืออาเธอร์อาเธอร์เคยออกจากแก๊งเราไปรอบหนึ่งแล้วถูกไหม แล้วจำวันที่อาเธอร์มามาบอกได้ไหมว่าตัวเองอ่ะอยากกลับมา แล้ววันนี้มันคืออะไรแล้วแล้วแล้วเหตุผลที่เรามาบอกว่า
เออ
เราไม่อยากเป็นตัวถ่วง อะไรคือคำว่าตัวถ่วงอ่ะอะไรคือถ้าจะมาบอกเหตุผลที่ว่าเออ ผมติด โอ ซี คือฝั่ง fam อ่ะ
เออเหมือนตอนเหมือนผมอะ
เขาติด อืมฝั่ง fam เขาติด โอ ซี กันเกือบทุกคนบางคนอ่ะบางคนเขาไม่อยากเล่น feel แก๊งบางคนมีธุระ โอ ซี ไม่ค่อยมีเวลาเขาก็เลยเลือกที่อยู่ฝั่ง fam แต่อันเนี้ย คือ มันมันคืออะไรอะครับ
ใจเย็น
อันเนี้ยมัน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 เป็นตัวถ่วงไงอะในในความคิดของน้องอันนี้พี่
ใช่เพราะว่าใครที่เข้ามาอยู่เนี่ย
พี่พูดอย่างมีเหตุผลเลยนะ
เราไม่เคยมองว่าใครเป็นตัวถ่วงไงนะคือถ้าสมมติว่าจะมีงานมี
อืม
โอ ซี อะไรเงี้ยก็สามารถแจ้งได้เลยแล้วเราก็พร้อมที่จะเข้าใจมาก
คือถ้าเราพูดอย่างนี้มันแสดงว่าเราเห็น fam เราแก๊งเราแบบกดดันขนาดนั้นเลยเหรอซึ่งซึ่งเราก็น่าจะรู้อยู่แก่ใจดีที่สุดว่าอาเธอร์ว่ามันไม่ใช่อ่ะ
ลองลองให้อาเธอร์บอกเหตุผลไหม
อืมนะอ่ะนะ
เหมือนตอนพี่ติดโอ ซี พี่ก็อยู่ fam ก่อนเนี่ยพอพร้อมก็มาอยู่แก๊ง
อืมแล้วคือคือ
ๆไม่ก็ให้อาเธอร์บอกเหตุผลเลยก็ได้
อ่ะไหนลองเล่าหน่อยสิอ่ะ
เออรอให้เราพูดหน่อย
คือ คือผมหนักใจมากที่จะพูดเรื่องนี้เพราะว่าผมเชื่อใจทุกคนแล้วผมก็ผมแคร์ความรู้สึกอย่างที่สาสาธุพูด ทุกคนก็เราผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันมาเยอะมาก ผมก็ไม่อยากจะพูดแบบไม่อยากจะต้องทำอย่างนี้แต่ว่า ผม
เออ
อยากไป
อยากรู้ความจริงอ่ะคืออะไรวะ
ใช้ชีวิตที่แบบว่า ไม่ต้อง เกี่ยวกับแก๊งอะฮะไม่ต้องเกี่ยวกับอะไรเลยผมอยากปั่นจักรยานเล่นผมอยากทำอะไรที่มัน ที่มัน ที่มันแบบ เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งของผม
อ่ะ
ก็
อะพี่
ก็คืออาเธอร์อยากจะไปใช้ชีวิตแบบประชาชนปกติใช่ปะ
โอเคเอางี้ อ่ะอย่างงี้อาเธอร์อยากไปอยู่แบบประชาชนไม่ทำอะไรเลยไม่ขึ้นแก๊งไม่อยู่
ใช่
fam ไหนถูกต้องไหมครับ
ครับ
โอเค
ผมอยากไปเป็นประชาชนแบบปกติเลยครับ
งั้น งั้นถ้าเรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ไหม ว่าเราจะไปเป็นประชาชนปกติ
ถ้า ตอนนี้คือมั่นใจครับพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เนี่ยเอาตอนนี้ดิอาเธอร์ต้องตัดสินใจดีๆนะอืม
เฮ้ยก็ต้อง มันมันคือการเล่นเอ่อโทษนะ
เออ
เออมันมัน
เอ่อ
ตัดสินใจดี
มันมัน มัน
แป๊บนึงนะไอถ้าเราอยู่
ก็
fam เราเล่นแบบนั้นไม่ได้หรอ
อืม
ได้ดิ
มันก็ได้มันเหมือน
ก็แฟมก็เป็นประชาชนปะวะ
มัน
กันป่ะเพราะ fam ก็ไม่ได้
แฟนมันก็คือประชาชนแล้วมันมัน
บังคับต้องส่งตังอะไรเลย
มัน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 ดูขัดแย้งกันนิดหน่อยวะในมุมมองพี่นะคือคือฝั่งแฟมมันต่างอะไรกับประชาชนวะ
ใช่ fam fam เราก็คือประชาชนนะ
ไม่แต่ว่า
คืออาเธอร์ไม่อยากส่งเงินให้แฟมหรือไม่อยากทำอะไรเลยถูกต้องไหม
แบบ
ใช่ครับพี่
หรืออาเธอร์มีอะไรติดใจกับใครในแก๊งเปล่าเนี่ย
ไม่ไม่มีครับผมผม
อืมพูดได้นะ
ผมผมรักทุกคนเท่ากันผมเห็นแฟมทุกคนช่วยเหลือกัน
ไม่ ถ้าถ้าไม่อย่างงั้นก็มาอยู่แฟมไม่ต้องส่งเงินก็ได้ เอาไหมล่ะพี่บอกให้ ต้องเหนื่อยอ่ะคือพี่ไม่เคยกดดันฝั่งแฟมเลยนะเว้ย
อืม
ฝั่งแฟมบางคนไม่ว่าไม่ต้องส่งเงินก็ได้อยากจะมาเอางี้เข้าเมืองมาไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้อ่ะเอางี้ไม่เคยกดดันฝั่งแฟมเลยเพราะสุดท้ายแล้วแก๊งก็คือแก๊งไม่เคยไม่ต้องมาขอความช่วยเหลือจากแฟมหรอก
อืม ใช่ ไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบอาเธอร์พูดขนาดเนี้ยก็แสดงว่าแบบ อาเธอร์ไม่ได้อยากอยู่ทั้ง fam ทั้งเออก็คือไม่อยากใช้ชื่อว่า เอส ที อีกต่อไปแล้วอะไรเงี้ยหรอ
คือ
เฮ้ยเราก็เหมือนครอบครัวกันนะเว้ยมึงมีอะไรมึงก็พูดตรงๆก็ได้เพราะมึงก็เพื่อนกูอะ
ผม นั่นแหละคือผมที่ผมเหน็ดอัดแล้วตอนนี้ที่มัน มันพูดไม่ได้มันไม่ใช่พูดไม่ได้มันหนักใจมันก็คือ ผมเห็นแนวทางทุกคนแล้วแบบ ผมคือผมแค่อยากจะแบบ ลองไปใช้ชีวิตอีกแบบหนึ่งที่มันมันไม่มันไม่มันเป็นผมอะคนเดียวอะ
โหกูฟังแล้วขัดกับมึงมากที่สุดรู้ป่ะคือถ้าเป็นเอาพูดตรงนะ
ตอนครั้งแรกที่พี่อาเธอร์ไปก็พูดพูดแบบนี้อ่ะ
อยาก อยากอยากจะเออตอนที่มึงมึงเคยพูดรอบนี้ครั้งหนึ่งแล้วตอนที่มึงกลับมามึงไปซ้อมมากกว่าคนอื่นทุกคนมึงอยากจะแบบไปซ้อมกับบอ
ใช่
นั่นดิ
สมืดไปซ้อมที่เมืองอื่นที่เมืองซ้อมมึงซ้อมมากกว่าทุกคนแล้วอยู่ดีมึงมาพูดอย่างนี้แบบพี่รู้สึกว่า
อืม มีคนมาซื้อตัวไปปะเนี่ย
พี่รู้สึกว่ามันตลกอ่ะ
ๆไม่หรอก
มีคนมาซื้อ
เออ
<laughs>
ตัวไปปะเนี่ยอา
ใจเย็น
เออ
เธอร์
เอางี้อาเธอร์อยากเป็นประชาชนใช่ไหม
มีคน
ใช่ครับ
ถ้ากูเห็นมึงไปอยู่แฟมไหนหรือแก๊งไหน
คือ
โดนเอ๋อนะ
รู้เรื่องนะกูบอกเลย
ถือว่าตัดตัดพี่ตัดน้องตัดเพื่อนเลยนะเว้ย
กูกูกูตัดขาดจากมึงทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
เพราะว่าตอนเนี้ยกู
ถ้ามึงจะพูดจาอย่างเงี้ย
เพราะว่าตอนเนี้ยกูอะให้โอกาสมึงพูดแบบมึงอยากจะทำอะไรมึงพูดมาตรงๆเลยก็ได้เพราะว่าเราก็เป็นเพื่อนกันเราเป็นพี่น้องกันอะ
คือ
คือถ้ามึงบอกมึงจะไปเป็นประชาชนแล้วออกจากแฟมไปแล้วแบบ คือสำหรับตัวพี่อ่ะพี่ไม่อยากจะกดดันน้องแต่คือในสิ่งที่น้องพูดออกมามันขัดแย้งกับ
งั้น
จริงมันเหมือนมีสาเหตุอะไรบางอย่าง
ทุกสิ่งทุกอย่างเว้ย
อืม
อะไอ้เหี้ย
คือ
ตัดสินใจดีๆนะพี่
คือ
คือมันมันมันขัดแย้งกับทุกอย่างที่มึงเคยบอกกูอ่ะ
คือ
ผมผมขอพูดก่อนหน่อย ผมขอพูดนะ คือเอางี้นะเว้ยอาเธอร์มึงจำครั้งนั้นที่มึงอยากจะออกไปทำกิจกรรมอยากจะไปใช้ชีวิตเป็นประชาชนได้ไหม คือตอนนั้นอ่ะกูก็เออกูก็เปิดโอกาสให้มึงเพราะกูรู้ว่าแบบมึงอยากจะไปใช้ชีวิตตามความฝันอะไรของมึงแต่สุดท้ายแล้วมึงเป็นคนขอกลับเข้ามาอยู่แก๊งเองทีเนี้ยตอนนั้นอ่ะมึงได้ใช้ความไว้ใจมึงได้แบบหักมันมันเหมือนแบบว่าหักสิ่งที่กูให้ใจมึงไปแล้วอ่ะหนึ่งรอบอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าครั้งเนี้ย มึงอยากออกไปอีกอ่ะกูไม่รู้เลยนะเว้ยว่าอนาคตกูจะสามารถรับมึงกลับเข้ามาอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันได้หรือเปล่ากูว่าแม่งไม่มีทางได้เลยอ่ะ
ผมเข้าใจในจุดจุดนี้จุดจุดที่สาธุพูด คือผมผมจะพูดแล้วนะครับว่า เมื่อวานเนี่ย ตอนที่ผม
เฮ้ยกดผิดครับ
ตอนที่ผมไป ฟาร์มนะฮะ แล้วผมได้ไปเจอกลุ่มคนคนหนึ่ง
ไอ้น้องเป็นไร
ซึ่ง เขาได้พาผมไปทำอะไรที่มัน
โอ้ยขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยบิตนะครับ
ที่ผมไม่เคยได้ทำมาก่อนนะครับ แล้วผมเลยรู้สึกว่า การที่ทำแบบนั้นน่ะ ผมก็มีมีความสุขเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอยู่ที่นี่ผมไม่มีความสุขนะครับ แต่ผม
แสดงว่าอยู่ที่นั่นมีความสุขมากกว่าใช่ปะ
รู้
ใครวะ
ใช่
คือ
ใครคะ
ใช่ที่อาเธอร์บอกว่าไปหาพี่พาโบป่ะ
เอ่อ อันนั้นคือผมจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วกันนะครับ เหตุการณ์มันเกิดขึ้นว่า ผมไปจี่เหล็กปั่นจักรยาน แล้วผมก็ ตุยสลบตื่นมาอีกทีอยู่โรงพยาบาล แล้วผมก็เจอพี่พาโบ พี่พาโบเขาก็พาผมไปเล่นน้ำพุครับ
ขอบคุณสำหรับหนึ่งร้อยบิตนะครับนาราวดีแล้วก็คุณตุ้ยเลิฟแบงค์นะครับผม <laughs> เขินจังเลยอ่านชื่อ
แล้วคราวนี้ผม รู้สึก เฮ้ย มันเป็น สิ่งที่ผมไม่เคยทำมาก่อนเลยใน ในสิ่งแบบเนี้ย แล้วแล้วผมเลยรู้สึกว่า ผมอะอยากจะออกไปเล่นกับพวกเขาอะครับพี่
คือมึงหาเพื่อนเล่นน้ำพุด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงขอคุยก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยไม่ เฮีย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงมึงมันแบบ
แบบแบบนี้มันเหมือนแบบเราสร้างทุกอย่างมาด้วยกันแล้วอยู่ๆมันก็มาทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยนะ
มึง
พ่อน้ำพุเนี่ยนะพี่
ไอ้เฮียมัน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 
เอ้ยอยากอยากตายบอกกูได้กูตายบ่อยเดี๋ยวพาไปตาย
ไม่ไม่ไม่คือกู
เฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นทุกคน
กูรู้สึกมันมันมันตลกไปนิดนึงว่ะ
เอออาเธอร์ไอ้เหี้ยงั้น
มึงมึงมึง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะตั้งแต่เราเข้าเอาอันนี้กูขอพูดไปตั้งแต่ตอนแรกกันนะเว้ย ตอนแรกที่เราเข้ามาด้วยกันอ่ะเรามาเจอกันที่เมืองเนี้ย มึงเข้ามาพร้อมกูพร้อมพี่กะเพราพร้อมพี่โรนพร้อมทุกคน แล้วสุดท้ายแล้วมึงรู้สึกว่าอ๋อมี อยู่กับพวกเรามันไม่ได้มีความสุขเท่ากับการที่ไป อยู่กับคนอื่นแล้วมันมีความสุขมากกว่าไปเจอหนทางอื่นที่มันจะเติมเต็มมึงอะไรอย่างเงี้ยหรอ
คือ คือ การที่ผมเข้ามาใช่ไหม การที่เข้ามาแล้ว เราทำสูตรเตี๋ยวมาด้วยกันน่ะ แล้วผมรู้สึกว่าผมอ่ะมีคำว่าสูตรเตี๋ยวที่ต้องแบกรับอะพี่แบบทุกคนเข้าใจไหมว่าแบบ ผมอ่ะไม่ไม่อยากให้การกระทำเล่นๆของผมหรืออะไรอย่างเงี้ยมันแบบ มัน
เฮ้ยวันนั้นมึงไม่ได้พูดแบบนี้นะไอ้เหี้ย
มันทำให้เสียชื่ออะ ไม่พี่คือตอนนี้มันเป็นเรื่องของ
คือมึงแค่ไปเจอกันเล่นน้ำพุกันวันเดียวมึงมึง
เออ
คือแสดงว่าคำพูดมึงหรือจิตใจมึงมันมันมันไม่มีน้ำหนักใช่ไหม
แล้วแล้วสิ่งที่เราทำมาด้วยกันอ่ะน้องๆคนที่เขาช่วยกันฟาร์มเอา อาร์ สามสิบสอง คันแรกมาเป้าหมายแรกที่เราเคยคุยกันเรื่องแก๊งอ่ะมันหายไปแล้วเหรอวะ
มึงจำวันนั้นได้ไหมที่มึงยกมืออะ ทั้งทั้งชีวิตผมให้แก๊งอ่ะมึงจำวันนั้นได้ไหม
จำได้พี่ แต่ว่า
คือแสดงว่า มึงใจมึงตุ๊ดเหรอ
ไม่ไม่ใช่แบบนั้นครับพี่
ไม่คือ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 เอางี้ดีกว่าพี่ไม่อยากจะว่านะเว้ย
แค่
แต่แบบคือมึงไปเล่นน้ำพุกันวันเดียวแล้วแบบไอ้เหี้ยฝั่งแฟมเขาก็มีความสุขอะไรอย่างนั้น
ไม่ไม่กูเอางี้มึงมึงพูดเหตุผลจริงๆมาเลยมากูกูอยากกูแบบกูไม่อยากเสียความรู้สึกไปมากกว่านี้ว่ะเธอถ้าเกิดว่ามึงอยากจะออกอ่ะกูให้มึงออกได้อยู่แล้วกูกูเปิดโอกาสเลยคนในแก๊งคนในแฟมใครอยากออกอะไรเงี้ยกูเข้าใจเหตุผลทุกอย่างเว้ยไม่ว่าจะเป็น
คือมึง
โอ ซี หรือว่าอยากไปใช้ชีวิตในรูปแบบอื่นไปทำตามความฝันอื่นอะไรเงี้ยกูให้โอกาสทุกคนได้หมดเลยเว้ยแต่สิ่งเดียวที่กูอยากได้คือความจริงจากปากมึงอ่ะมึงสามารถให้แค่นี้ได้ปะวะ
เหมือนใจใจมึงไม่อยู่ที่นี่แล้วอะไอ้เหี้ย
ได้เพื่อน
เออถ้าเกิดใจไม่อยู่มึงก็บอกมาเพราะว่าไอ้เหี้ยการที่กูจะรับใครเข้ามามึงเชื่อไหมว่าคนใน family หรือว่าคนในแก๊งอ่ะกูให้ใจทุกคนไปหมดเลยนะเว้ยไม่ใช่แค่กูทั้งพี่กะเพราทั้งพี่โรอะไรเงี้ยทุกคนพร้อมที่จะแบบ ถึงจะด่ามึงหรือว่าถึงจะด่าใครก็ตามทุกคนในแก๊งอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะเราก็พร้อมที่จะปกป้องคนคนนั้นอยู่ดีเว้ยแต่การที่มึงมาพูดอย่างเงี้ยแม่งเหมือนกับหักหลังพวกกูอ่ะ มึงมึงแบบมึงเหมือนมึงไม่ได้เห็นค่ากับสิ่งที่พวกพวกเราช่วยกันทำหรือว่าให้ใจมึงไปอะไรอย่างงี้เลยเว้ย
เหี้ย คือ คือสิ่งที่กูทำไปทั้งหมด ที่กูมีเวลาให้ทั้งหมดที่พูดไปตอนนั้นก็กูก็ทำ ที่สุดเท่าที่กูทำได้แต่คือพอวันเนี้ย
ถลอกแล้วอาเธอร์ถลอกอะไรอะไรถลอกครับ
มันมี เรื่องนอกโลกเข้ามาแล้วมันมีความกดดันที่เวลากูอยู่ทั้งแก๊งหรือแฟมอ่ะกูรู้สึกกดดันเว้ยกูรู้สึกกดดันตัวเองอ่ะกูมันเลยทำให้รู้สึกอึดอัดอ่ะ
โห
โอ้โหเหี้ยแม่งปลอมสัตว์พูดตรงนะ มึงมันปลอมไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
อันอันนี้หนูขอพูดนิดนึงนะ
ขอบคุณนะครับพี่ล้นหัวส้ม
อาเธอร์ในแบบฐานะที่แบบบางครั้งอ่ะเวลาอย่างเงี้ยเขาก็ไปเล่นกับพวกพี่โนเนียพี่ชายหาดหรืออะไรเงี้ยเราเราก็ยังอยู่แก๊งได้อะ get ป่ะเราก็ยังแบบไปเล่นกับเขาพวกพี่เนียก็โทรชวนเราเออวันนี้แบบมาเล่นนี้กันไหมวันนี้ไปเที่ยวกันไหมอะไรเงี้ยเห็นป่ะเราไม่เห็นว่าเราต้องแบบออกจากแก๊งเพื่อไปอยู่กับพี่พี่พาโบเลยถูกป่ะ
ไอซี นะครับทุกคนเอ้ยทุกคนใจเย็นนะ อันนี้ไอซีนะไม่ไม่ได้เกี่ยวกับโอซี นะครับ โอซีผมก็ยังเป็นเพื่อนกับมันอยู่
คือเอาง่าย
เราก็ยังอยู่ตรงนี้เราก็ไปเล่นกับ
ไม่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 แต่ว่า
กูมองว่า
เขาได้
ไม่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 แต่ว่าถ้าเกิดใจเขาไปแล้วอ่ะ
แบบเขาคงมองว่าแก ไม่เขาคงมองว่าเอ่อฝั่งพี่พาโบคงทำให้เขามีอนาคตได้มากกว่ากว่าพวกเรา
ก็ก็ต้องปล่อยเขาไปอยู่ดี
คือ จะแบบ
คือ ว่า กูไม่รู้จะพูดอะไรกับมึงเลยวะ
คือฟังเราเหมือนแบบพี่ไม่มีใจที่อยู่ตรงนี้เลยอะ
พี่พอเสียใจปะ
ไม่ควรเสียใจอะ
คือ คือกู เสียใจไม่ไม่ไม่แพ้กันอะแต่คือแบบ
มึงมึงไม่มึงไม่ได้เสียใจเว้ย
พี่ผม
คือมึงมีจุดประสงค์ในใจอะไรอย่างอื่นอยู่หรือเปล่าที่มึงไม่พูดออกมา
ไม่ไม่มีครับไม่มีเลยพี่ผมแค่แบบ
แล้วทำไมต้องไปเลือกครอบครัวนั้นน่ะแล้วครอบครัวเรามันเป็นอย่างนั้นเหรอ
รู้สึก คือผม คือผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จะไปเลือกครอบครัวนะพี่คือผมแค่รู้สึกว่า
แล้วแล้วตอนแรกมา
ผมไป
เดือดเดือด
บอกว่าเป็นจะไปเป็นประชาชนธรรมดา
ไม่เดือดไม่เดือด
ก็เป็นประชาชนธรรมดาครับแต่ว่าผมไม่รู้ก็คือช่วงเนี้ย มันมันหนักจริงๆอ่ะมันหนักจนถึงหนักแบบหนักยาวเลยไม่ใช่แค่ช่วงนี้พี่มันหนักมากแล้ว ผมขอแบบเวลาแบบออกไปอยู่คนเดียวทำอะไรคนเดียวอยากทำอะไรทำอย่างเงี้ยพี่แบบไม่อยู่ไม่ไม่อยู่กับแฟมไหน ไม่อยู่กับแก๊งไหน แค่แบบไปหาทำที่มัน
คือพาคาโบเขามันมีชื่อไงเขาอยากไปแบบเออเผื่อมันจะดีกว่าก็ไปเถอะ
บัวลอย เฮ้ยผมขอพูดได้ปะอ่ะโอเคมา โอเค งั้นกูสรุปให้อย่างนี้เลยนะ กูไม่ขัดเลยเว้ยอาเธอร์ที่มึงอยากจะออกไปหรือว่ามึงอยากจะไปใช้ชีวิตเป็นประชาชนตามความฝันแล้วก็เรื่อง โอ ซี มึงกูเข้าใจมากๆหรือว่าเรื่องอะไรก็ตาม โอ ซี คือ โอ ซี ไอ ซี คือ ไอ ซี ทีเนี้ยกูอยากจะบอกไปว่า หลังจากวันเนี้ยหลังจากที่มึงเดินออกจากแก๊ง เอส ที ไปอ่ะ กูอ่ะความเชื่อใจระหว่างกูกับมึงอ่ะไม่เหลือแล้วเว้ยแล้วก็ เอ่อกูขอให้มึงได้ไปใช้ชีวิตตามความฝันของมึงแล้วก็ทำในสิ่งที่มึงอยากทำจริงๆ ถ้าเกิดว่ามีอะไรขึ้นมา ไม่ต้องกลับมาหาพวกกูนะเว้ย แล้วก็พวกกูขอบคุณมากที่มึงสู้มากับ เอส ที แล้วก็คอยช่วยเหลือพวกเรามาจนถึงวันเนี้ยคือกูพูดตรงๆเลยถ้าเกิดไม่มีมึงสักคนอ่ะมันก็ไม่มาถึงจุดนี้หรอกเพราะมึงก็คือหนึ่งในผู้ก่อตั้งที่เราร่วมสร้างแก๊งนี้กันมาแล้วก็อยากจะบอกว่าให้มึงไปใช้ชีวิตให้มีความสุขส่วน เอส ที อ่ะเดี๋ยวที่เหลือกูจัดการต่อเอง แค่นั้นแหละครับ